แรกเราไม่ได้นั่นอะไรพี่อยู่แล้ว
อันนี้ปา
เชื่อใจกันอยู่แล้ว
จะมา เรื่องเทพเจ้าตำนานต่างๆแต่อันนี้
อืม อืม
ของเทพเจ้า แปะนะคะ เทพเจ้า
จ้ะ
เคปิดค่ะ
อืม
ยังไงนะ
อืม
ไอติม ก็เหมือนโลกใบนี้แหละ
โอเคโอเคไม่พี่ดูแลไปพี่ว่าวันไหนก็มาให้ก็ได้ไม่ซีเรียสพี่
ยังไงล่ะหรอ ก็ทรงกลมๆเหมือนกันไง
แค่ดีใจเฉยๆดีใจเฉยๆแต่ว่าเครียดเรื่องนี้มากกว่าเอ๊ะมีคนมาตรวจสอบเพราะพวกคุณร้องเรียนไปกลายเป็นแบบนี้อีกงง จ้าจ้าขอบคุณมากพี่ที่ส่งข่าว จ้าจ้าขอบคุณค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ณ ร้านไอติมของเทพเคปิด สวัสดีทุกคน เราคือเคปิด
คือ
เราเป็นเทพแห่งสร้างการสร้างโลก
แต่ตอนนี้ถ้า มาแล้วยังแพงนะ เบื่อ เบื่อไหม เขาจะโมพี่ว่า
โดยใช้สองเท้าของเรากลิ้งดิน จนกลายเป็นโลก
อืม
และเพราะ
แต่มันโชคดีนะที่มดคุยกับดรก่อนที่จะสร้างอันเนี้ย
เราชอบปั้นอะไรให้เป็นรูปทรงกลม
ใช่ โชคดีว่า
ก็เลยเปิดร้านไอติมซะเลย
ดีแล้วที่มดทำเพราะว่าพี่อ่ะเป็นคนที่ว่ามดโอเคแล้วแล้วพี่ทำเลย ถูกไหม
ว่าแต่
พี่เป็นคนแบบนี้แล้วมดบอกโอเคปุ๊บอย่างทุกครั้งอ่ะพอคุณเดนี่บอกโอเคปุ๊บพี่ทำให้เลยไง
ทำไมไม่มีลูกค้าเลยเหรอ เธอ ตอนนั้นมีแมลงสาบตัวใหญ่ล่ะ
โชคดีที่มดโทรคุยก่อน
ว้าย สกปรกไปร้านอื่นกัน ถ้าบอกเป็นแมลงกิ้งขี้ยักษ์เธอจะยอมซื้อไอติมไหม
อันนี้ป่ะ นี่อันนี้ได้ป่ะ
คุณลูกค้าชอบกินแรก
มีอันนี้อันหนึ่งเมื่อวานเนี่ย
ซื้อไอติมหน่อยครับ
เนี่ย
เชิญครับลูกค้า
ใช้ป่ะ เนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
รอสักครู่นะครับหยิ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 บ เอ๊ะจับแมลงแปลกๆทำไมครับ
ไหนหอยม่วงอะดิไหน
แมลงกิ้งอึนะครับ
สีฟ้าเนี่ยใช้ป่ะ
เอามาใช้กินไอติมแบบนี้ จะได้เป็นข้องกลมๆสวยงาม
นี่เซลล์เข้ามาอยู่
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะครับ งั้นกับผมเปลี่ยนใจ
ปลามีกันบ้านไหม
ไม่มีค่ะ แม่ตอนนี้หนูกำลังอัดอยู่ ขอโทษนะคะ แมลงกิ้งขี้เองกับมือ ไม่ต้องตกใจไป แมลงที่ใช้ถูกเลี้ยงขึ้นมาไม่ได้จับมาจาก กองอึนะครับ เอ๊ะ จริงอ่ะ
พี่อยากจะสอบ
ใช่แล้ว เราเลี้ยงเองกับมือเลย
เออใช่ใช่
ว้าว งั้นค่อยยังชั่วหน่อยครับ
คืออย่างนี้ปัญหาคือ
นี่อาหารสำหรับแมลงกิ้งอึไว้ครับ
ถ้าวัดแล้วของไม่มีจริงอะทำไงในเมื่อสิ่งมันมีจริงอะวัดทำไมวัดผิดมันไม่ใช่เรื่องจริง
เรียกเลยครับว่าแต่ก้อนพวกนั้นทำมาจากอะไรเหรอครับ มูลสัตว์ออร์แกนิกครับ มูลสัตว์ก็ขี้อยู่ดีไหม นั่นสิยังไงโตมากับขี้นี่นะ เอามาขี้ในทีมไม่ได้นี่ ใช่นะสิเพิ่งรู้ตัวเหรอ <laughs> ตลกดีนะคะ อันนี้ก็จบลงแค่นี้ไปก่อนนะคะ จริงมันมีอีกแต่ว่าพอดีว่ามี เยอะไปหน่อยก็ขออภัยนะคะ